สวัสดีครับหมอเก่ง Channel ครับเช้าวันนี้หมอเก่งก็พามาชมต้นไม่ใช่ครับมาดูวิธีการผสมแตงโมเกสรแตงโมนะครับหมอเก่งก็หว่านเมล็ดแตงโมใส่เข้าไปในโรงเรือนปรากฏว่ามันเกิดเองนะครับเดี๋ยวนำมาดูครับว่าเราจะผสมเกสรอย่างไรครับอย่างอื่นเราต้องมาเลือกเกสรก่อนนะครับ นี่อันนี้คือเกสรตัวเมียเราจะเห็นว่าเป็นลูกเป็นลูกอยู่นะครับนี่เกสรตัวเมีย เกสรตัวผู้นี่ฮะตัวผู้มันจะไม่มีลูกครับเดี๋ยวเด็ดมาให้ดูครับ อันนี้คือเกสรตัวผู้ การผสมเกสรก็ง่ายๆเลยนะครับแค่เอามาจุ๊บจุ๊บสามครั้งพอ หนึ่ง สอง สามต่วยเอาแค่นี้ก็พอครับภาษาอีสานก็ว่าต่วยป้ายเอาแค่นี้แหละครับ ติดง่ายครับหนึ่งสองสามแค่มดเดินผ่านมันก็ติดแล้วครับแตงโมครับนี่ฮะผสมแตงโมง่ายๆเลยนะครับที่สวนของหมอเก่ง Channel ก็รอติดตามดูนะครับนี่ฮะ ไม่เชื่อแล้วครับไหนละครับลูกที่หมอเก่งผสมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดูสิครับปุ๋ยอะไรก็ไม่ใส่ครับ organic อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนี่ยหนึ่งลูกเลยฮะ หนึ่งลูกแล้วนะครับหนึ่งลูกแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ แตงโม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 จินตลาหรือเปล่าไม่ใช่จินตลาครับ แตงโมสายพันธุ์อะไรไม่รู้ครับหมอเก่งเก็บเมล็ดมาปลูก organic แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับ ปลูกก็ง่ายไม่ได้ทำอะไรเลยครับแค่รดน้ำอย่างเดียวเนี่ยมามาดูมาดูมาดู มาดูมาอีกครั้งหนึ่งสิครับมามาทดสอบกันครับอันนี้เกสรอะไรเอ่ยนี่ตัวเมียครับตัวเมีย อันนี้แหละครับ อันนี้ก็ตัวเมียเนี่ยเนี่ยอ่ะผสมเกสรซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับจุ๊บ จุใส่เลยครับจุจุจุหนึ่งสองสามจุ จุ เอา หนึ่งสองสามจุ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 เอาอันนี้ไง อ้าวหมดแล้วหมดแล้วนี่ครับ ง่ายนิดเดียวนะครับผสมเกสรแตงโมครับ ผ่านมาแป๊บเดียวนะครับหลังจากผสมเกสรแล้วก็ประมาณ สามสิบวันครับได้กินครับ นี่ฮะ อุ้ยเสียงดังฟังชัดเลยนะครับลูกนี้ครับ อ่ะลูกอื่นล่ะครับ ลูกนี้ล่ะครับ นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปลูกอ๋อปลูกแตงโม organic ไว้กินเองนะครับเนี่ยปลอดภัยแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับระหว่าง ระหว่างแถวปลูก ต้นฝรั่งหมอเก่งก็ปลูกแตงโมใส่นะครับนี่ครับ นี่ครับอ่ะทดสอบอีกครั้งอ่ะ ตัวผู้นะครับตัวนี้ครับตัวผู้ หาคู่ก่อนครับหาคู่ให้มันก่อนครับ อยู่ไหนครับคู่อยู่ไหนครับเมียอยู่ไหนครับ เมียตัวเมีย ตัวเมีย เมียหรือเปล่า โอ้ย ผู้ครับตัวผู้ครับตัวผู้ครับ ตัวเมียอยู่ไหนครับ ตัวเมีย ตัวเมีย โอ้ ได้สามผู้ครับไม่เป็นไรครับเป็นไงล่ะครับเทคนิคการผสมเกสรง่ายๆนะครับที่สวนของหมอเก่ง Channel โอ้ยอยากกินแตงโมแล้วขอบคุณครับนับจากวันผสมเกสรไปสามสิบวันนะครับได้กินแน่นอนครับขอบคุณครับ เฮ้